ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันเพนสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาทำ Astro Talk นอกสถานที่ค่ะ วันนี้ อยู่กับคุณน้องหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์วรเชษฐ์ ติยเกษมนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Astro 1 Lanna นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวนเพลินพระราม 4 นะคะ หน้าร้านกาแฟเดอะมูนค่ะ ก็จะได้มีโอกาสเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับโหราศาสตร์น้องหนึ่งคะเป็นไงบ้างคะที่ทำโหราศาสตร์มาอยากให้เล่าให้ทุกท่านฟังค่ะว่าได้เรียนอะไรกับอาจารย์วรเชษฐ์ ติยเกษมบ้าง
ค่ะก่อนที่หนูจะมาเรียนกับอาจารย์วรเชษฐ์นะคะหนูก็มีพื้นฐานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยมาบ้าง
อ่า
แต่ว่าพอได้มารู้จัก ดวงดาวที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ที่ อาจารย์วรเชษฐ์สอนเป็นโหราศาสตร์สากล
อืม
แล้วก็มาสู่ยูเรเนียน ตอนที่เรียนสากลแรกๆก็ เราก็ apply ความหมายกับ โหราศาสตร์ไทย
อืม
แต่ตอนนี้มาเรียนตั้งแต่เรียนมาก็ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ10 ปีแล้วก็
ค่ะ
วิชาของอาจารย์ วรเชษฐ์หนูถือว่าใช้ได้จริงเพราะว่า ตั้งแต่การให้ความหมายดาวกับมุม
อืม อืม
ทุกอย่างก็ค่อนข้างออกมา ชัดเจน เป็นเชิงประจักษ์
อืมแล้วน้องหนึ่งรับดูดวงมานานหรือยังคะ
มากๆ 10 ปีแล้วค่ะเข้าปีที่10
หลังจากที่เรียนกับอาจารย์แล้วส่วนใหญ่อาจารย์สอนอะไรบ้างทำให้เราถึงมีความกล้าที่เราจะใช้วิชาความรู้ไปดูดวงคะ
หลักการของอาจารย์นะคะอาจารย์ใช้ หลักการตามความเป็นจริงตามตำรา
อืม
ที่ไม่ใช้จินตนาการส่วนตัว
อืม
ค่ะก็ทุกอย่าง reference ได้หมดมีตำราอ้างอิงแล้วก็
อืม อืม
พิสูจน์ได้
ค่ะ
ค่ะทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเราก็คำนวณล่วงหน้าได้
อืม
ค่ะตรงนี้มันอัศจรรย์กว่าโหราศาสตร์อื่นทั่วไป
อืม
บางคน เราไม่ได้บอกว่าโหราศาสตร์อื่นไม่ดีนะคะแต่ว่าโหราศาสตร์สากลที่เราเรียนเราพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองก็คือมีหลักการและเหตุผลตาม องศาของดาว
อืม
มุมกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันค่อนข้างเห็นผลเชิงประจักษ์
อืม อืม แล้วนอกจากน้องหนึ่งใช้วิชาโหราศาสตร์สากลแล้วเนี่ยน้องหนึ่งยัง เห็นว่าน้องหนึ่งได้เรียนไพ่อยู่เลยค่ะซึ่งเป็น วิชาที่อาจารย์วรเชษฐ์ ติยเกษมท่านคิดค้นทีนี้น้องหนึ่งเอาสองอย่างมา apply แล้วเอามาใช้งานได้ยังไงคะ
ค่ะถ้าเป็นตัวไพ่ยูเรกาเนี่ยสำหรับคนที่มีเวลาน้อยใช่ไหมคะก็จะเป็นเวลาไม่ค่อยมีเวลาคุยกันนานแล้วก็ต้องการคำตอบที่เร่งด่วน
อืม อ่า อืม
เราจะใช้ไพ่ยูเรกา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่เขาต้องการวางแผนธุรกิจหรือโปรเจกต์ใหญ่
อืม
หนูก็จะให้เขาดูดวงแบบเชิงลึกซึ่งเราก็จะมีการเจาะเข้าไปในฐานข้อมูลดวงชะตากำเนิด
ค่ะ อืมอืม
จนกระทั่ง ดาวจรฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็จะมีความแม่นยำมากกว่า
อืม
สำหรับคนที่เวลาน้อยหนูก็จะให้ดูไพ่แต่ถ้าสำหรับคนที่พอมีเวลารอได้เป็นระยะรอคอยเราต้องมีการค่าคำนวณใช่ไหมคะมัน
อ่า อ่า
ดวงดาวจะค่อนข้างที่จะ ละเอียดแล้วก็ซับซ้อนนิดนึง
อ่า
เราก็ใช้เวลา
ค่ะ
ก็จะให้เขาดูเช็คเป็นดวงดาว
เออ
ค่ะทั้งสากลแล้วก็ยูเรเนียนเข้าไปด้วย
เออแล้วน้องหนึ่งเอาเวลาที่ไหนคะมาเช็คดวงมาอ่านดวงนอกจากทำโหราศาสตร์แล้วน้องหนึ่งยังทำส่วนไหนบ้างคะ
ทำยังไงคะ
ทำงาน
อ๋อทำงานอย่างอื่นใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนใหญ่เราจะใช้ การทำโหราศาสตร์จริงๆอ่ะจะต้องคือเราต้องมีเวลาโฟกัสกับเขาจริงๆมันค่อนข้างที่จะใช้สมาธิสูงมากในการคำนวณดวงดาวต่างๆใช่ไหมคะเพราะว่าความหมายของดาวความหมายแต่ละเรือนแต่ละระบบแต่ละธาตุแต่ละ
ค่ะ อ่าใช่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 
คือธาตุเพศคุณะที่อาจารย์เขาได้สอนมาเนี่ยมันจะต้องเอามาใช้หมดเลย
อืม อ่าอ่า
ฉะนั้นการที่เราจะนำหยิบจับความหมายของดาวบางตัวออกมาเนี่ยมันต้องใช้สมาธิสูง
อืมอืม
ฉะนั้นเราจะต้องมีเวลาว่างพอสมควรแล้วก็ใช้เวลาที่เป็น
อืม
พื้นที่ส่วนตัวในการคำนวณดาวทั้งหมด
อ่าอ่า
แบบเราจะมานั่งแบบ ทั่วไปก็ไม่ได้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ค่ะฉะนั้นก็จะเป็นแบบภาคโหราศาสตร์ต้องใช้การคำนวณด้วย
เออ แล้วที่ผ่านมา ปีหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่น้องหนึ่งใช้เวลาไปกับโหราศาสตร์น้องหนึ่งทำอะไรบ้างแล้วก็มีแผนที่จะทำอะไรต่อไปเกี่ยวกับโหราศาสตร์
ค่ะ ของหนึ่งอ่ะ หนึ่งถือว่าทุกวันในชีวิตเป็นโหราศาสตร์เป็นเรื่องราวของโหราศาสตร์เราจะใช้
อืม
ดวงดาวในการกำหนดชะตาเราทั้งหมด
อ่าเออ
ก็คือเราเป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการคุยธุรกิจหรือว่าการเดินทางไกลหรือแม้กระทั่ง
อืม
การใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้ดวงดาวว่า เรื่องของรายได้ความโชคดีความโชคร้ายอย่างเงี้ยมีอิทธิพลต่อนักโหราศาสตร์หมดค่ะ
อืม อืมอืม
ทุกอย่างล้วนโหราศาสตร์หมด
อืม
แต่ว่า ของหนูก็มีแพลนไว้ว่าเดี๋ยวจะลงช่อง TikTok จริงจังเพราะว่ามีเหมือนแบบเพื่อนๆหรือว่า
อืม
ลูกดวงหลายคนมากที่แบบเขาอยากเห็น
ลูกดวงเห็นไหมคะมีลูกดวงเยอะนะคะ
ใช่ ลูกดวงที่เขาอยากเห็นเราทำคลิปออกมา
เออ อ่าอ่า
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บตัวมากๆเพราะว่าเราส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาดูก็จะเป็น
อืม
ลูกค้าที่บอกต่อกัน
อ่า
แล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มเพื่อนกันมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเขาจะมาดูตั้งใจดูจริงๆส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจ
อ่าอ่า
ที่เขามีธุรกิจส่วนตัวต้องการวางโปรเจกต์หรือโครงการต่างๆเขาจะดูดวงเพื่อที่จะวางแผนชีวิตล่วงหน้า
อ่าอ่า ค่ะ
เขาถึงจะมาดู
อ่า
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่ เป็นเจ้าของธุรกิจบ้างเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ วางแผน
อืม
เป็นนักวางแผนเพราะว่าการดูเขาบอกว่าเศรษฐีเนี่ยไม่ดูดวง
อืม ค่ะ
แต่มหาเศรษฐีดูดวง
อ่า
เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคตเขาก็อยากมาดูดวงกับเรา
อ่าค่ะแล้วอย่างนี้น้องหนึ่งมีช่อง TikTok หรือยังคะ
TikTok มีค่ะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้โพสต์อะไรที่เกี่ยวกับพวกนักโหราศาสตร์เท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังมีอย่างอื่นที่ทำด้วยก็คือเราไม่ได้ทำอาชีพเดียว
อ่า อืมอืมอืม ค่ะเข้าใจค่ะ
ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะกลับมาทำเต็มตัวเพราะว่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะฟ้าและลีลาดาวนะช่วงนั้น
อืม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 แล้วช่อง
ว่า
TikTok น้องหนึ่งช่องอะไรคะเดี๋ยวพี่จะโพสต์ทิ้งไว้ให้เผื่อมีใครสนใจนะคะที่น้องหนึ่งจะได้อัปเดตช่อง TikTok เกี่ยวกับโหราศาสตร์ใช้ชื่อช่องว่าอะไรคะ
ค่ะ Astro 1ค่ะ
Astro 1นะคะเดี๋ยวทีมงานก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะแล้วคราวนี้นอกจากมีแผนอะไรอีกสำหรับปีหน้า
ตอนนี้ถ้าเกิดตอนนี้ใช่ไหมคะปกติมันก็มีเพจอยู่แล้วแล้วก็
อ่า
ตอนนี้ยังคิดว่าเดี๋ยวจะลองทำเป็นคลิปให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับพวก ลัคนาราศีอะไรแต่งตัวยังไงแต่งหน้าแบบไหน
อืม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  อ่าอ่า
ปรับบุคลิกภาพยังไง
อ่าอ่า
ทำงานแบบไหนเหมาะกับคนราศีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็การเลือกใช้สีในแต่ละวันก็มีส่วนสำคัญในการที่เราจะไปทำอะไรและประสบความสำเร็จ
อ่าอ่า อืมอืมเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องหนึ่งสามารถเอาโหราศาสตร์ไปใช้ได้หลากหลายนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะทีนี้อยากให้น้องหนึ่งคิดว่าถ้าเกิดคนที่เขาเข้ามาฟังช่อง TikTok เราเนี่ยเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่เขามาตามเรา
อย่างน้อยเขาก็ได้อย่างบางคนนะคะจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูตารางสีเสื้อละ
อ่าอ่า อืมอืมอืม
วันนี้สีเสื้อตัวไหนใส่แล้วเป็นมงคล
อ่า
ใช่ไหมคะโหราศาสตร์ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็วิธีการของเราเราก็มั่นใจในศาสตร์ที่เราเรียนมา
อืม
ว่าศาสตร์ที่เราเรียนมาเนี่ยเขาให้คุณแน่นอนคุณแบบไหนลักษณะแบบไหนใครแต่งตัวยังไงทำทรงผมแบบไหนไปเจรจาธุรกิจวันนี้ต้องเลือกสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันหนึ่งคิดว่าเขาก็คงเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะสำเร็จด้วย
แล้วจากที่น้องหนึ่งนะคะมีประสบการณ์ในการดูดวงและพยากรณ์ดวงชะตามากว่า10ปีนะคะทำให้อยากเห็นมุมมองน้องหนึ่งว่าคนที่เป็นคนทั่วๆไปที่สอบถามปัญหาเรื่องราวต่างๆกับนักธุรกิจที่มาเพื่อที่จะวางแผนเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับชีวิตตรงนี้น้องหนึ่งมีมุมมองยังไงกับลูกดวงหรือว่าคนที่ เพิ่งเจอศัพท์นะคะลูกดวงนะคะ เราได้มุมมองอะไรจากคนสองกลุ่มนี้คะ
สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปนะคะไม่ว่าจะคนรวยหรือจน
อ่า อืม
คำถามแรกจะรวยไหม
อ่า
ทุกคนมีหมด
อ่า
จะโชคดีเมื่อไหร่
อ่า
แล้วก็แต่ว่านักธุรกิจเขาก็จะมี วางแผนนิดนึงว่าธุรกิจที่เขาลงไปเนี่ย จะประสบความสำเร็จไหม
อืมอืมอืม
จะรุ่งไหม
อืม
แล้วก็วิธีการบริหารจัดการของเขาควรจะต้องทำยังไง
อืมอืม
ลีลาการที่เขาจะต้องทำเนี่ยเขาจะต้องทำแบบไหนอย่างเงี้ย
อืมอืม
ส่วนถ้าดูดวงทั่วไปก็จะประมาณเดียวกันนะคะว่าแบบจะโชคดีเมื่อไหร่
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราอธิบายดวงไปเนี่ย ลูกดวงเราจะหมดคำถาม
อืมอืม
เขาจะได้คำตอบด้วยตัวเขาเองทั้งหมด
อ่าอ่า นั่นแปลว่าเราได้ตอบดวงทุกอย่างในสิ่งที่เรามองเห็นอนาคตจากดวงดาวเพื่อให้คนที่เป็นลูกดวงของเรามาดูก็เขาจะเข้าใจชะตาชีวิตของเขาใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายหลังจากที่น้องหนึ่งมีประสบการณ์ในการดูดวงได้แง่คิดหรือได้สัจธรรมอะไรจากเรื่องราวต่างๆที่เราโลดแล่นอยู่ในวงการมา10 ปีคะ
จริงๆแล้วอ่ะดวงดาวมีอิทธิพลนะคะแล้วก็ คือบางคน จะมีความเชื่อว่า คนดวงดีเนี่ย เมื่อก่อนสุภาษิตเขาก็บอกคนดวงดีขายขี้ก็รวยใช่ไหมคะ
อืมอืม
แต่คนดวงซวยทำอะไรก็ไม่รวยอันนี้หนูเชื่อเพราะว่า
อืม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 
จังหวะฟ้าลีลาดาวเนี่ยบางครั้ง ถ้าดาวมันส่งผล ถ้าเราไม่รู้ตัว
อืม
ล่วงหน้าว่าเราจะต้องป้องกันยังไงเนี่ยอันนี้อันตรายเกิดขึ้นแน่นอนการดูดวงเหมือนการวางวาดแผน
อืม อืม อืมอืม
วางแผนชีวิตไว้
อ่าอ่า
เรารู้แต่เราก็ไม่ตระหนก เราไม่ตกใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรารู้เราก็ต้องหาวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือแม้ว่าบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้รุนแรงเหมือนกับ
อืม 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 อืม
ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
อืมอืม
เหตุการณ์บางอย่างถ้าเราไม่เคยคาดเดามาก่อนแล้วเรามารู้อ่ะ บางทีมันตกใจใช่ไหมคะแต่การดูดวงมันเหมือนกับพอเรารู้ไปแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เราหาวิธีป้องกันแล้วอ่ะ
อ่าอ่า อืม
การทำใจหรือการเข้าใจในการใช้ชีวิตอ่ะมันก็ จะมีมากกว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลย
อืม อืม ทีนี้น้องหนึ่งเทียบให้ฟังเลยค่ะว่าเวลาลูกค้าที่จะเลือกดูที่เราจะใช้ศาสตร์วิชาบางครั้งเราใช้การดูดวงด้วยโหราศาสตร์สากลหรือยูเรเนียนบางครั้งเราใช้ดูดวงไพ่ตามที่ลูกค้าเขาสะดวกเรื่องของเวลาให้น้องหนึ่งลองบอกสิคะว่าศาสตร์สองศาสตร์ที่น้องหนึ่งใช้มาความแม่นยำเป็นยังไงคะ
ก็แม่นยำพอกันเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าการที่ ดูดวงเนี่ย รายละเอียดการเจาะลึกเรื่องราวบางอย่างที่เป็นปลีกย่อยเนี่ยมันได้มากกว่า
อืม อ่าอ่า
เพราะว่าเป็นการเจาะชะตาบุคคลใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นของเขาคนเดียว
อืมอืม
ฉะนั้นสตอรี่หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันก็จะเป็นของเขาคนเดียว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น ที่เป็นไพ่เนี่ยก็ถามว่าเป็นของเขาไหมเป็นของเขาใช่ค่ะนั่นหมายความว่าจะต้องเกิดมาจากการที่เขาได้หยิบไพ่จากมือเขาเอง
อืมอืม
อันนี้ก็คือตัวเขาเองเลือกออกมา
อืมอืม
แต่ว่าไพ่มันก็มีผลระยะสั้นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็แค่3 เดือน5 เดือนแต่ว่าถ้าเป็นดวงดาวเลยจริงๆเนี่ย
อืม
เรายังคงหนึ่งดูล่วงหน้าเป็นปี
ค่ะ
ฉะนั้นการวางแผนชีวิตเนี่ยก็จะง่ายขึ้น
ไหมคะทั้งหมดคือทุกอย่างที่เป็นศาสตร์วิชาโหราศาสตร์นะคะที่ น้องหนึ่ง ลูกศิษย์ของอาจารย์วรเชษฐ์ ตรียเกษมนะคะก็ได้เอาวิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์นำมาสอนให้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อผู้ที่มาดูดวงกับน้องหนึ่งแล้วก็น้องหนึ่งก็ได้ให้การพยากรณ์รวมถึงให้แง่คิดต่างๆนะคะแล้วก็สุดท้ายก็อยากให้น้องหนึ่งฝากผลงานของน้องหนึ่งรวมถึงเพจต่างๆที่กำลัง ใช้เป็นช่องทางในการเผยแพร่ความรู้โหราศาสตร์รวมถึงการรับติดต่อเพื่อจะดูดวงตรวจดวงชะตานะคะมีช่องทางไหนได้บ้างคะ
ของหนึ่งก็จะมีทางเพจ Facebook นะคะเพจ Facebook ก็จะเป็น Astro 1 Lanna แล้วก็ TikTok นี่ก็ Astro 1 ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นดูผ่าน Facebook แล้วก็ทักไลน์ทักแชทกันมาแล้วก็ค่อยคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าการดูดวงจริงๆมันมี
อ๋อ อืม อืม
detail เยอะอะค่ะ
ได้
แล้วก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าการวิเคราะห์ดวงชะตาหนึ่งดวงใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็หลายวัน
ค่ะ
เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมาก
อืมอืม
ดวงชะตาหนึ่งดวงก็จะได้ รายละเอียดมาประมาณ20หน้า
อืม
โดยเราเองกลั่นกรองออกมา
กว่าจะแกะดวงลูกดวง
ก็ใช่ กว่าจะแกะดวงดวงมันมีหลายแบบนะคะดวงที่เป็นณปัจจุบันในอนาคตอีกแล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะ
อืม
ละเอียดนิดหน่อยฉะนั้น detail ตรงเนี้ย มันต้อง รอบคอบนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นดวงชีวิตคนเราจะแบบ
อืม
ดูรับเงินแล้วก็บอก เอาไปให้เลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลาคำนวณนิดนึงค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาคุยกันใช่ไหมคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากให้น้องหนึ่ง
ใช่
ได้เล่าถึงอาจารย์วรเชษฐ์นะคะในฐานะอาจารย์ผู้สอนโหราศาสตร์ที่ทำให้เราได้มีโอกาสใช้วิชาโหราศาสตร์นี้ค่ะ
อาจารย์ใจดีมากเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์ให้รายละเอียดข้อมูลโดยไม่ปิดบัง คือเราไม่เข้าใจตรงไหนอาจารย์จะสอน ให้เราค่อยเป็นค่อยไปตามระดับสติปัญญาของเรา
ค่ะ
ก็คือใหม่ๆเนี่ยอาจจะยากสำหรับเรามากเพราะเรายังไม่รู้จักภาษาดาวใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปตามสเต็ป
อืม
กว่าที่เราจะเข้าใจแล้วก็ได้แก่นแท้ของตัวโหราศาสตร์จริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหลายปี
ค่ะ
ในการกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดที่จะสื่อสารให้กับคนที่มาดูกับเรา
ค่ะ
ฉะนั้นอาจารย์ค่อนข้างละเอียดค่ะแล้วก็ท่าน ทุกอย่างอ้างอิงจากตำราทุกอย่างกับประสบการณ์ของอาจารย์มา
ค่ะ
อาจารย์แชร์จนแบบ แทบได้เลยว่าแบบเหมือนเราไปนั่งเรียนกับอาจารย์จริงๆเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีอาจารย์หนูก็ลำบากเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
โหราศาสตร์ที่แท้จริงในประเทศไทยเนี่ยแทบจะหา อาจารย์ที่จะสอนแบบเป็นของแท้เนี่ยได้ยากเลย
ค่ะแล้วก็อยากให้น้องหนึ่ง ฝากถึงผู้ที่กำลังติดตามคลิปของน้องหนึ่งนะคะที่จะได้มีโอกาสได้รับความรู้โหราศาสตร์รวมถึงอาจจะติดต่องานในอนาคตค่ะ
ถ้า ถ้าสนใจที่จะดูนะคะก็ ทักมาหลังบ้านได้แล้วก็อยากปรึกษาอะไรก็ได้เราก็ จะคิดตังค์ทั้งหมดก็ไม่ใช่นะคะก็ปรึกษามีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันได้นะคะ
ค่ะก็ในโอกาสนี้นะคะช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดก็ขอขอบคุณน้องหนึ่งนะคะเจ้าของเพจ Astro 1 Lanna แล้วก็ TikTok Astro 1 นะคะที่จะแชร์ประสบการณ์ความรู้แล้วก็เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะก็ฝากทุกท่านติดตามเดี๋ยวเราทีมงานเราก็จะแปะทั้งเพจ Facebook ของน้องหนึ่งนะคะแล้วก็ TikTok นะคะเพื่อให้ทุกท่านที่สนใจก็จะติดตามผลงานของน้องหนึ่งในด้านต่างๆนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามผ่าน Astro Talk ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะแล้วก็จะนำคลิปดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์รวมถึงบุคคลต่างๆที่ใช้วิชาโหราศาสตร์มาเล่าให้ทุกท่านเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านที่กำลังจะออกดูดวงบ้างหรือทำอะไรเกี่ยวกับโหราศาสตร์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะแล้วก็เลือกเมนูกระดิ่งออกท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะโพสต์ขึ้นไปนะคะในวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ